นี่ครับ องค์เทวนาคาสถาน รูปปั้นพญานาค สวยงามครับ อยู่ที่บ้านไฮหย่องครับ บ้านไฮหย่องตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครครับนี่ครับ มีรูปปั้นองค์เทวนาคาสถานนี่ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพากลับไปชมเทวนาคาสถานนะครับ อยู่ที่นี่ครับ อยู่ติดกับคลองน้ำไหลมาจากเขื่อนน้ำอูนนี่ครับ เทวนาคาสถานเนี่ยมันคือสถานที่อหย่างผมก็บ่เคยมานะครับเห็นแต่เพิ่นเขียนป้ายไว้ สักการะบูชาด้านใน เทวนาคาสถานนี่ครับ เป็นรูปปั้นพญานาค สวยงามครับ เดี๋ยวพากันไปชมเบิ่งข้างใน หมายความว่าอย่าง หมายความว่าได้ไหนนี่ครับ เทวนาคาสถานมาจอดรถกันครับ นี่ครับ ตอนนี้เขากลับมาถึงแล้วครับ สถานที่เทวนาคาสถานครับ นี่ครับเพิ่นสร้างไว้สวยงาม นี่เป็นสิมีเป็นรูปถ้ำพร้อมครับอยู่ข้างใน สามารถเข้าไปชมได้ทางในเพิ่นว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศทางในให้เบิ่งครับ ตอนนี้ให้เบิ่งทางนอกกันครับ นี่ครับ รูปปั้นพญานาคเพิ่นสร้างได้สวยงาม องค์บักใหญ่ครับ นี่ครับ นี่คือเทวนาคาสถานครับ อยู่ที่ทางเขาเขื่อนน้ำอูนถ้ามาจากสกลนครก็อยู่ทางซ้ายครับ ถ้ามาจากอุดรธานีก็จะอยู่ทางขวามือ เลยอำเภอพังโคนมาประมาณ5 กิโล6 กิโลครับ ก็จะเห็น นี่ครับ เห็นรูปปั้น องค์พระนาคาสถานนี่ครับ พระนาคาสถาน องค์เทวะครับ เทวนาคาสถานนี่ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศเบิ้งรอบๆนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้งนี่คือเทวนาคาสถานเพิ่นสร้างไว้อยู่ที่นี่ครับบ้านหยังก็ไม่รู้ต้องไปถามอีกที่หนึ่งนี่ครับองค์สวยงามมากครับ นี่ครับ องค์เทวนาคาสถาน รูปปั้นพญานาค สวยงามครับ อยู่ที่บ้านไฮหย่องครับ บ้านไฮหย่องตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครครับ นี่ครับ มีรูปปั้น องค์เทวนาคาสถาน นี่ สวยงามครับ เพิ่นสร้างได้สวยงาม เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ เด้อเพิ่นสร้างส่วนตัวเพิ่นนี่ครับ ทั้งนี้ก็สิเป็นรูปหินผาเป็นถ้ำเป็นรูปถ้ำครับ ทั้งนี้ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับเพิ่นอยู่ที่บ้านไฮหย่องตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร อยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่สายพังโคน ถนนใหญ่สายอุดรสกลนี่แหละครับ นี่ครับทางกลับมา อยู่ติดกับทางเขาเขื่อนน้ำอูนเลยอำเภอพังโคนมาประมาณ5 กิโลครับก็สิเห็นเลยครับ จุดที่เพิ่นสร้างเทวนาคาสถาน อยู่บ้านไฮยองครับ ทางกลับไปบ้านไฮยองนี่ครับ สามารถมาเที่ยวมาชมได้ครับ ท่านใดที่ผ่านมาทางจังหวัดสกลนคร มาทางอำเภอพังโคนก็สามารถแวะเข้ามาเที่ยวมาชมได้ครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่คือองค์เทวนาคาสถาน เป็นสถานที่ส่วนบุคคลเพิ่นนะครับ นี่เฮือนเจ้าของเพิ่นเพิ่นสร้างไว้นี่ครับ มีพระแม่ธรณีมวยผมนะครับ อยู่นี่นี่องค์พระแม่ธรณีนี่ครับ สามารถมากราบไหว้บูชาสักการะได้ครับ ผู้ใดมาเที่ยว นี่ครับ ทางนี้ทางเขาถ้ำเพิ่นถ้ำเพิ่นสร้างเป็นถ้ำอยู่ข้างในนี่ครับ ข้างนอกก็จะเป็นรูปพญานาคองค์เทวนาคาสถานอ่ะผู้ใดเห็นภาพแล้วก็สามารถมาเที่ยวมาชมได้ครับ ผ่านมาทางจังหวัดสกลนคร ออกจากอำเภอพังโคนมาที่ไปสกลนครประมาณ5 กิโลครับ ออกจากพังโคนมาก็สิเห็นเลยครับนี่ หรือว่าผู้ใดมาจากทางสกลนครสิไปทางอุดรนะครับ ก่อนสิเข้าอำเภอพังโคนประมาณ5 กิโลก็สิเห็นองค์เทวนาคาสถานนี่ครับ ตั้งเด่นสง่าสวยงามอยู่นี่ สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศมาเซลฟี่มาเก็บภาพเป็นที่ระลึกได้นะครับผมเก็บภาพให้เบิ่งครับ ทางนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหินผาเป็นรูปปั้นถ้ำนะครับ เป็นสร้างเป็นถ้ำนี่ครับ สวยงามมาก ผู้ใด ผ่านมาก็มาเที่ยวมาชมได้ครับอยู่ที่บ้านไฮหยอง ตำบลไฮหยองอำเภอพังโคนครับ จังหวัดสกลนคร เอาเก็บภาพบรรยากาศในเบิงสวยๆงามๆครับนี่คือองค์เทวนาคาสถาน ประดิษฐานอยู่ที่บ้านไฮหยองนะครับเด้อ บ้านไฮหยองตำบลไฮหยอง อำเภอพังโคนครับ อยู่ทางหน้าเนี่ยก็จะมีธงหน้า นี่ครับ บรรยากาศดีครับอยู่ทางเขาเขื่อน ผมเก็บภาพบรรยากาศในเบิงสวยๆงามๆองค์ เทวนาคาสถานครับ รูปพญานาค รูปพญานาคองค์ใหญ่ครับ นี่ครับ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะเข้ามาเที่ยวมาชม มากราบไหว้สักการะบูชาได้นะครับ มันสิมี แนวให้บูชาหลายอย่างอยู่ทางในอยู่นะครับ อยากได้ไปที่ระลึก บ่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าจะเป็นรูป องค์พญาเทวนาคาสถานนะครับ ก็มีเพิ่นก็มีให้บูชาทางในอยู่ครับ เอาผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ผู้ใดผ่านมาทางอำเภอพังโคนก็สามารถ เลยมาเที่ยวได้นะครับออกจากอำเภอพังโคนมาประมาณ5 กิโลครับมาฮอด ทางเขาบ้านไฮหยอง ตำบลไฮหยองเนี่ยครับอำเภอพังโคนครับจังหวัดสกลนคร เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆให้เบิ่ง นี่ครับทางเขาทำเพิ่นเดี๋ยวผมสิพากลับไปเก็บภาพบรรยากาศทางในว่าเป็นอย่างไร เพิ่นสร้าง ไว้มีหยังแน่นะครับสำหรับให้กราบไหว้สักการะบูชา นี่ครับ ทางในเพิ่นสิสร้างเป็น คือถ้ำนี่ครับ เข้ามาทางใน โอโถงมากครับนี่ครับสถานที่เพิ่นสวยงามครับทางใน นี่ครับ ทางในก็จะมี รูปเทวนาคาสถาน หรือว่ารูป พญานาคนะครับเจ็ดเศียร นี่ครับสวยงามครับเพิ่นสร้างเป็นรูปปั้นถ้ำด้วยครับอยู่ในนี้ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับเข้ามาในนี้ สามารถมาเที่ยวมาชมได้ครับผู้ใด มาทางอำเภอพังโคน ก็สิได้มาเห็นนะครับเทวนาคาสถาน แล้วก็สถานที่เพิ่นสร้าง เป็น รูปถ้ำครับสร้างเป็นรูปภูเขา สร้างเป็นรูปภูเขาหินปูน แล้วก็เป็นสร้างเป็นถ้ำทางใน นี่ครับ สวยงามมากครับสถานที่ ที่เพิ่นสร้าง สิมีรูป องค์พระ ประธาน อยู่ทางในนี่ นะครับ มีรูปอันนี้ องค์ปู่ผู้ชงนาคราชนะครับ อันนี้องค์ปู่ผู้ชงนาคราช อันนี้แม่ย่าศรีปางตาล แม่ย่าศรีปางตาลครับ รูปปั้นทั้งองค์ผู้ยิ่งนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับทั้งในเป็นสร้างได้สวยงาม สามารถเข้ามาเที่ยวมาชมได้ครับ ทั้งนี้เป็นองค์ปู่อนันตนาคราช องค์ปู่อนันตนาคราชครับ นี่ครับ องค์ปู่อนันตนาคราช อันนี้องค์แม่ย่าอุสาอนันตวดีเทวี นี่ครับ รูปปั้นแม่ย่าอุสาอนันตวดีเทวี ชื่อยาวแน่เนาะครับ สวยงามครับอยู่ในนี่ครับทางในนี่เป็นสร้างเป็นถ้ำไว้ผู้ใดมาเที่ยวก็สามารถเข้ามากราบไหว้มาสักการะบูชาได้ครับนี่ครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศในเบิงเพิ่นสิติดไฟไว้ครับ เปิดไฟไว้ตลอดเลยนี่ครับมีองค์พระให้กราบไหว้นะครับ บูชา เดี๋ยวก็จะทำการกราบไหว้องค์พระประธานกันนะครับ ทั้งนี้ปกติมีพานสำหรับให้บูชาเพื่อไปสักการะองค์พระทั้งในนะครับ องค์ปู่พญานาคนี่ครับ เครื่องสักการะบูชาองค์ปู่พญานาค พระแม่ธรณี ชุดละ159 บาทนี่ครับเพิ่นมีให้บูชาชุดละ80 บาทก็มี สามารถมาเที่ยวแล้วก็มาบูชาเข้าไปกราบไหว้สักการะองค์ปู่พญานาคแล้วครับ พระแม่เจ้าธรณีนะครับ พระแม่ธรณีนี่ครับเพิ่นสิมีชุดใส่สำหรับบูชานะครับ ชุดเสริมดวงอันนี้ครับ ชุดเสริมดวงนี่ครับเพิ่นมีหลายชุดหลายรายการ ตู้ใส่ปัจจัยตู้บริจาคอันนี้ครับเป็นเครื่องธูปเด็กปูให้โชคนะครับที่มีธูปให้บูชาธูปปู่ให้โชคนี่20 บาทครับ นี่สิมีเครื่องประดับสวยงามครับสำหรับผู้ใดมาเที่ยวก็สามารถมาบูชาได้ครับนี่ บูชาไปประดับ บารมีนะครับให้สวยงาม มีเสื้อผ้าสำหรับให้บูชานำ นี่ครับนี่คือบริเวณทางเขาถ้ำเพิ่นครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งเพิ่นสิมีชุดให้บูชาสำหรับไปกราบไหว้สักการะ องค์ปู่พญานาคแล้วก็พระแม่ธรณีนะครับ มาเที่ยวมาชมครับ ทั้งนี้ก็สิมี รูปปั้น นี่ครับ สวยงาม เป็นรูปหัวมีง่ามี ง่วงมีง่านะครับ รูปถือว่ารูปสร้างนั่งนะครับ มีง่วงมีง่ามีมือสี่มือ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับ สามารถมาเที่ยวได้สถานที่ สวยๆงามๆครับสถาน เทว นาคาสถาน อยู่ที่บ้านไฮยอง ตำบลไฮยองอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง นี่คือทางเขานะครับ ทางเขาถ้ำเพิ่นนี่ครับบริเวณทางนอก ทางนั้นก็เป็น พญาเทวนาคาสถานครับ เก็บภาพบรรยากาศครับ FC เขาได้เบิ่งกันครับนี่ครับสถานที่สวยๆงามๆสามารถมาเที่ยวได้ครับ อยู่ที่บ้านไฮยองตำบลไฮยองอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครครับ ครับเฮาก็สิบูชาธูป ให้โชคนะครับนี่ครับ อยู่สถานที่เพิ่นนี่แหละ กับเจ้าของสถานที่เพิ่นนี่ครับเฮาก็สิบูชาชุดละ20 บาทครับสามารถมาเที่ยวมาเสี่ยงดวงได้ครับนี่ครับ นี่ เพิ่นสิบูชานำเพิ่นนะครับชุดละ20 บาทเนาะ
ค่ะ20 บาท
นี่ครับทั้งเจ้าภาพเพิ่น นี่ครับเฮาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่ครับทางนอก ผมก็จะบูชาธูปนำเพิ่นนี่ครับ20 บาทเสี่ยงโชคครับเสี่ยงดวง